การสร้างกล้ามแบบไร้ไขมันนั่นเองครับกินมากกว่านี้เราก็จะสามารถที่จะสร้างกล้ามเนื้อขึ้นไปได้เมื่อทำไปสักพักนึงเนี่ยรูปร่างเราเนี่ยหรือทรงของเราเนี่ยมันจะดูดีขึ้นไหล่กว้างขึ้นกล้ามเนื้อพัฒนาขึ้นและไขมันหรือว่าที่ท้องเราเนี่ยมันจะดูลดลงไปด้วยนะครับผม เฮ้ยสวัสดีครับทุกคนผมตูมครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง TooM Style นะครับผมวันนี้เนี่ยผมจะมีคอนเทนต์มานำเสนอเพื่อนๆนั่นคือการสร้างกล้ามแบบไร้ไขมันนั่นเองครับผมโดยคลิปที่แล้วเนี่ยผมเนี่ยจะพูดถึงการฝึกสำหรับคนผอมนะครับหรือคนที่อยากจะสร้างกล้ามนะครับให้มันมีประสิทธิภาพสูงสุดในการสร้างกล้ามนั่นเองก็ดูคลิปเก่าได้เลยครับผมส่วนวันนี้เนี่ยประสิทธิภาพที่จะทำให้เราเนี่ยสร้างกล้ามได้แบบไร้ไขมันนะครับมันขึ้นหลักๆเลยอยู่ที่เรื่องของการกินนั่นเองนะครับวันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องของการกินนะครับว่าคนที่อยากจะสร้างกล้ามแบบไร้ไขมันเนี่ยเราจะมีการกินแบบไหนนะครับผม ซึ่งคนที่อยากจะสร้างกล้ามนะครับผมแนะนำก่อนนะครับว่าจะเหมาะสำหรับคนที่ผอมมีพุงและก็คนที่หุ่นธรรมดาที่มีไขมันไม่เกิน 15% นะครับผมซึ่งถ้าเกิดคนที่มีไขมันเกิน 15% เนี่ยผมแนะนำว่าให้เราเนี่ยลดไขมันก่อนนะครับอย่าเพิ่งสร้างกล้ามถ้าเกิดเรามีไขมันในร่างกายเยอะนะครับผมมันจะทำให้การสร้างกล้ามของเราเนี่ยมันมีการสะสมไขมันได้ง่ายและการสร้างกล้ามของเราเนี่ยมันจะเป็นไปได้ยากหรือว่าสร้างกล้ามได้น้อยนั่นเองนะครับซึ่งคนที่อ้วนที่มีไขมันเยอะเนี่ยเป็นแบบ 25% เนี่ยคืออาจจะมีการเข้าใจผิดนะครับอยากที่จะสร้างกล้ามเนื้อแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมเข้าใจว่าคนที่อ้วนเนี่ยเขาไม่ได้อยากสร้างกล้ามเนื้อหรอกแต่ว่าเขาต้องการที่จะให้เห็นกล้ามที่ชัดเจนซึ่งเขาก็จะเข้าใจว่าการที่เห็นกล้ามชัดเจนนั้นน่ะเราจะต้องสร้างกล้ามเนื้อแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับคนอ้วนเนี่ยมีกล้ามเนื้อในร่างกายเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะแล้วแต่ก็มีไขมันเยอะด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งที่คนอ้วนจะต้องทำเนี่ยคือเน้นที่จะลดไขมันมากกว่านะครับผมซึ่งคนที่มีไขมันเยอะเนี่ยแล้วทำการลดไขมันนะครับผมโดยการเล่น weight training ด้วยแล้วก็คุมอาหารด้วยเนี่ยเราจะสามารถลดไขมันได้ใช่ไหมแต่ในทางกลับกันเนี่ยคนอ้วนหรือไขมันที่เยอะสามารถที่จะสร้างกล้ามเนื้อขึ้นไปได้ด้วยในขณะที่เรากำลังลดไขมันอยู่นั่นเองนะเพราะงั้นเนี่ยให้โฟกัสที่การลดไขมันนะครับไม่ใช่การสร้างกล้ามเนื้อนะครับสำหรับคนอ้วนเนาะส่วนคนที่ผอมหรือคนที่อยากจะสร้างกล้ามนะครับก็เน้นในการสร้างกล้ามเนื้อไปเลยนะครับผมมาที่ข้อแรกนะครับคือเรื่องของการกินเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานก่อนเลยครับผมจะแบ่งคนออกเป็น2กลุ่มนะ2ประเภทก็คือกลุ่มแรกคือกลุ่มคนที่ผอมหรือว่ามีหุ่นปกติธรรมดานะครับผมหุ่นธรรมดาคือแบบมีทรงที่ไม่ได้ผอมแต่ก็มีไขมันระดับหนึ่งแต่ไม่เยอะเกินนะครับแล้วก็คนที่ผอมนั่นเองนะครับผมซึ่งคนกลุ่มนี้เนี่ยผมแนะนำว่าให้เราเนี่ยกินให้มากกว่าค่า TDEE นะครับผมเราต้องคำนวณ TDEE ก่อนนะว่าเราเนี่ยมีการเผาผลาญใน1วันเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็กินให้มากกว่าตรงนี้กินให้มากตรงนี้คือกินให้มากกว่าประมาณ100จนถึงประมาณ500แคลอรี่หรืออยู่ที่ประมาณ 10 ถึง 20% ของ TDEE นั่นเองนะครับให้กินมากกว่านี้เราก็จะสามารถที่จะสร้างกล้ามเนื้อขึ้นไปได้แล้วก็รักษาไขมันได้หรือว่าเพิ่มไขมันขึ้นมาเนี่ยน้อยมากๆด้วยนั่นเองนะครับผมส่วนกลุ่มที่2นั่นคือกลุ่มที่ผอมแต่มีพุงผอมแต่มีพุงเนี่ยคือมีกล้ามเนื้อที่น้อยมากแต่มีไขมันที่พุงค่อนข้างที่จะเยอะแต่ว่าไขมันโดยรวมทั้งร่างกายแล้วเนี่ยมันก็ยังไม่เกิน 15% นั่นเองนะครับผมกลุ่มนี้สิ่งที่ผมอยากให้ทำคือให้เราเนี่ยกินเท่ากับค่า TDEE นะครับผมกินเท่ากับการเผาผลาญเราเลยเพราะถ้าเกิดเรากิน มากกว่าค่า TDEE เนี่ยมันมีโอกาสสูงมากที่ไขมันจะสะสมที่ท้องได้มากขึ้นนะครับเพราะงั้นกินให้เท่ากับค่า TDEE ก่อน เพื่อปรับระบบเผาผลาญและช่วงนี้เนี่ยร่างกายของคนที่ผอมมีพุงเนี่ยก็สามารถที่จะพัฒนากล้ามหรือสร้างกล้ามเนื้อขึ้นไปได้ด้วย และเมื่อทำไปสักพักนึงเนี่ยรูปร่างเราเนี่ยหรือทรงของเราเนี่ยมันจะดูดีขึ้นไหล่กว้างขึ้นกล้ามเนื้อพัฒนาขึ้น และไขมันหรือว่าที่ท้องของเราเนี่ยมันจะดูลดลงไปด้วยนะครับผมซึ่งพอทำไปสักระยะนึงแล้วเนี่ยก็ให้กลับไปทำเหมือนกับคนที่ผอมหรือว่าคนที่หุ่นธรรมดานั่นเองนะนั่นคือให้บวกแคลอรี่เข้าไปเลยประมาณ 100 ถึง 500 แคลอรี่เช่นกันหรือประมาณ 10 ถึง 20% ของค่า TDEE นั่นเองนะครับก็จะสร้างกล้ามได้เหมือนกับคนผอมหรือคนที่ทรงธรรมดานั่นเองนะครับสำหรับคนที่ผอมมีพุงนะครับอย่าเพิ่งบวกแคลอรี่นะครับในตอนแรกให้กินเท่าค่า TDEE ก่อนนะครับผมซึ่งคนที่เป็นมือใหม่นะไม่ว่าจะผอมหุ่นธรรมดานะครับก็สามารถที่จะเพิ่มแคลอรี่เนี่ยได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับที่ผมกำหนดตั้งแต่ 100 ถึง 500 แคลอรี่ใช่ไหมมือใหม่เนี่ยสามารถที่จะเพิ่มได้ประมาณ 500 แคลอรี่เลยก็ได้นะหรือประมาณ 20% ของ TDEE เลยก็ได้นะครับผมเพราะมือใหม่เนี่ยมีอัตราการสร้างกล้ามที่รวดเร็วกว่าคนที่ฝึกมานานแล้วนั่นเองนะครับผมก็การสะสมไขมันของเขาเนี่ยก็จะสะสมไขมันที่ยากกว่านะเพราะพลังงานนั้นมันจะเอาไปสร้างกล้ามได้เต็มประสิทธิภาพมากกว่านั่นเองนะครับผมแต่คนที่ฝึกมาระยะหนึ่งแล้วเนี่ย2 ปีขึ้นไปแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยเขาจะมีอัตราการสร้างกล้ามที่เริ่มน้อยลงนั่นเองนะครับผมอย่าเพิ่งบวกแคลอรี่เยอะนะครับให้บวกแคลอรี่แค่ประมาณ 100จนถึง 300-400 แคลอรี่ก็เพียงพอนะครับหรือประมาณสัก 15% 10-15% เนี่ยเพียงพอนะเพราะว่าแต่การสร้างกล้ามไม่เยอะถ้าเกิดเราบวกแคลอรี่เยอะเนี่ยอัตราการสะสมไขมันเนี่ยมันก็จะเยอะกว่านะครับผมก็อย่าเพิ่งบวกเยอะแล้วโดยเฉพาะคนที่เล่นมานานแล้วตั้งแต่ 5 ปีขึ้นไปนะครับอายุกล้ามเนื้อของเขาเนี่ยมันเยอะแล้วการสร้างกล้ามของเขาเนี่ยมันจะเป็นไปได้ช้ามากๆเพราะงั้นตรงนี้เนี่ยแนะนำให้บวกน้อยๆนะครับให้บวกแค่ประมาณสัก 100ถึง 200 แคลอรี่พอหรือประมาณ 5-10% ก็เพียงพอแล้วนะของค่า TDEE นะครับเพื่อที่จะให้เน้นไปที่กล้ามเนื้อเป็นหลักแล้วก็ไขมันเพิ่มน้อยนะเพราะถ้าเกิดบวกเยอะเนี่ยมันไปเป็นกล้ามได้น้อยนึกออกใช่ไหมครับและพลังงานที่เหลือมันก็จะกลายเป็นไขมันนั่นเองนะครับผมส่วนในเรื่องของโปรตีนนะครับให้ทุกคนนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นผอมมีพุงหรือหุ่นธรรมดาก็แล้วแต่ที่อยากจะสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยให้เน้นในทางการกินโปรตีนที่สูงก็แนะนำอยู่ที่ประมาณ 1.6 ถึง 2.2 เท่าของน้ำหนักตัวเป็นกิโลนะครับผมซึ่งถ้าเกิดคนที่ผอมมากๆให้กินอัตราส่วนของโปรตีนเนี่ยสูงๆเลยให้เข้าใกล้ 2.2 กรัมของโปรตีนได้เลยนะครับซึ่งแต่ละมื้อแนะนำให้กินโปรตีนที่เท่าๆกันทุกมื้ออย่างเช่นกิน4มื้อก็ว่ากินโปรตีนเนี่ยมื้อละเท่าๆกันทั้งหมดนะครับเพื่อที่จะให้มีการสังเคราะห์โปรตีนของกล้ามเนื้อเนี่ยสูงขึ้นนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยคือมื้อก่อนเล่นแล้วก็มื้อหลังเล่นเนี่ยสำคัญมากนะครับสำหรับคนที่ออกกำลังกายนะครับโดยเฉพาะคนที่อยากจะสร้างกล้ามเนื้อนะครับผมมันสามารถที่จะทำให้เราเนี่ยมีการสังเคราะห์โปรตีนที่ดีมากๆนั่นเองนะซึ่งคลิปของการกินก่อนเล่นและคลิปของการกินหลังเล่นเนี่ยผมได้ทำคลิปไปแล้วเพื่อนก็ไปกดที่2คลิปนี้ได้เลยนะครับผมเพื่อที่จะให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันพัฒนาได้อย่างเต็มที่นะครับผมต่อไปข้อที่2นะครับให้เพิ่มน้ำหนักอย่างช้าๆนะครับคือการสร้างกล้ามเนี่ยเราสามารถที่จะวัดผลกับน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นมาได้ด้วยนะครับผมเกณฑ์วัดง่ายๆของผมเลยคือสำหรับมือใหม่นะครับที่มีอายุการเล่นประมาณ0ถึง 2 ปีนะครับให้มีการเพิ่มของน้ำหนักเนี่ยประมาณ1ถึง 1.5% ของน้ำหนักตัวเป็นกิโลต่อ 1 เดือนนะครับผมส่วนคนที่เล่นมาสักพักแล้วตั้งแต่ 2 ถึง 5 ปีนะให้เพิ่มอยู่ที่ประมาณ 0.5 ถึง 1% ของน้ำหนักตัวเป็นกิโลต่อ 1 เดือนนะครับผมและก็คนที่เล่นมานานมากๆตั้งแต่ 5 ปีขึ้นไปเนี่ยให้เพิ่มน้ำหนักให้ต่ำกว่าประมาณ 0.5% ของน้ำหนักตัวเป็นกิโลต่อ 1 เดือนนะครับผมยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดผมเนี่ยหนักประมาณ 74 กิโลนะครับผมถ้าเกิดผมเป็นมือใหม่เนี่ยผมจะเพิ่มเดือนละประมาณ 0.74 ถึง 1.11 กิโลต่อเดือนนะครับผมแต่ถ้าเกิดผมเป็นคนที่เล่นมาสักพักแล้วตั้งแต่ 2 ปีถึง 5 ปี ผมก็จะเพิ่มประมาณ 0.37 ถึง 0.74 กิโลต่อ 1 เดือน แต่ถ้าเกิดผมเล่นมานานและ 5 ปีขึ้นไปอย่างปัจจุบันเนี่ยผมจะเพิ่มไม่เกิน 0.37 กิโลต่อ 1 เดือนนะครับผมก็จะเป็นเกณฑ์ประมาณนี้เพื่อที่จะไม่ให้อัตราการเพิ่มเนี่ยมันรวดเร็วเกินไปนั่นเองแต่ถ้าเกิดว่ากินตามนั้นแล้วเนี่ยแล้วเรารู้สึกว่าน้ำหนักของเราเนี่ยมันเพิ่มเร็วเกินไป ให้เราเนี่ยลดแคลอรี่ที่เรากินลงมานิดนึงนะเพื่อให้ได้อยู่ในอัตราที่พอเหมาะแต่ถ้าเกิดว่าเรากินแล้วเนี่ยมันเพิ่มได้ไม่ถึงเป้าที่เราตั้งไว้ก็ให้กินเพิ่มขึ้นนิดหนึ่งนะเพื่อที่จะให้น้ำหนักมันเพิ่มขึ้นตามที่เราตั้งใจไว้นะผมการที่เพิ่มไปแบบนี้เนี่ยมันเพิ่มเป็นการเพิ่มแบบช้าๆนะครับผมซึ่งมันจะได้คุณภาพของกล้ามเนื้อมากกว่าเพราะปีปีนึงเนี่ยกล้ามเนื้อเราเนี่ยมันเพิ่มน้อยมากไขมันมีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นมากๆเลยสมมติว่าปีนึงนะครับเราใช้เวลาเดือนละ1กิโลปีนึงก็ขึ้นมา12กิโลซึ่งจริงๆแล้วใน12กิโลนั้นมันก็ไม่ใช่กล้ามเนื้อทั้งหมดอยู่แล้วแต่มันก็ยังเป็นคุณภาพที่ดีมากกว่าที่ปีนึงเราเพิ่มเป็น20โล30กิโลนะครับผมเพราะมันไม่มีทางที่กล้ามเนื้อจะเพิ่มขึ้นมาได้ทันหรือรวดเร็วได้ขนาดนั้นนะผมก็เพิ่มช้าๆแบบนี้เนี่ยดีแล้วนะครับผมส่วนต่อไปข้อที่3นะข้อสุดท้ายเลยนั่นคืออย่าใจร้อนนะครับผมเราจะต้องไปเรื่อยๆนะครับเรื่อยๆค่อยๆสร้างกล้ามไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ให้ไขมันมันเพิ่มเข้ามาถ้าเกิดเราใจร้อนเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮียแม่งเพิ่มช้ามากเลยแล้วเราก็กินกินกินเข้าไปอีกมันก็ทำให้อัตราการเพิ่มของเราเนี่ยมันเพิ่มเร็วขึ้นจากที่ผมกำหนดไว้ประมาณแบบเดือนละโลหรือว่าครึ่งกิโลต่อเดือนเนี่ยมันก็เร็วกว่านั้นมันก็ทำให้ไขมันเนี่ยมันสะสมได้ง่ายมากขึ้นแล้วกล้ามมันก็ไม่ได้จะโตตามแบบน้ำหนักที่เราเพิ่มมาได้มากขนาดนั้นนะครับผมแล้วแถมไขมันเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาได้เยอะมากกว่าเพราะงั้นเนี่ยเราอย่าใจร้อนกับมันก็ทำไปเรื่อยๆนะค่อยๆเพิ่มค่อยๆเพิ่มมันก็รู้สึกสบายตัวมากกว่าด้วยแล้วก็คุณภาพกล้ามเนื้อก็ดีมากกว่าด้วยอาจจะเราจะสามารถที่จะยกได้หนักขึ้นกล้ามเนื้อฟูขึ้นและแถมเราก็ดูแบบไม่ค่อยมีไขมันหรือว่าดูลีนตลอดทั้งปีนั่นเองนะซึ่งผมว่ามันมีคุณภาพมากๆเลยอย่างที่ผมทำปัจจุบันเนี้ยผมทำประมาณนี้เลยครับพยายามที่จะสร้างกล้ามเนื้อแต่แบบสร้างช้าๆโดยที่ให้ไขมันเนี่ยมันต่ำไว้แบบนี้ตลอดนะมันก็ทำให้เราเนี่ยดูหุ่นดีตลอดแล้วก็มีกล้ามเนื้อที่สวยงามได้ตลอดอีกด้วยนะครับผมถึงแม้ว่ามันจะสร้างได้ช้าแต่ว่ามันสร้างได้ตลอดผมรู้สึกว่าถ้าเกิดระยะยาวเนี่ยแบบนี้สามารถที่จะสร้างกล้ามเนื้อได้ดีมากกว่าที่เราเดี๋ยวสร้างเดี๋ยวลดเดี๋ยวสร้างเดี๋ยวลดวนไปวนมาอย่างนั้นนะครับผมส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการกินนะครับส่วนที่เหลือของการสร้างกล้ามเนื้อนี่คือการฝึกซ้อมซึ่งผมก็ทำคลิปไว้แล้วก็ไปดูได้เลยนะครับสำหรับเทคนิคในการสร้างกล้ามเนื้อสำหรับคนผอมนะครับก็เอาคลิปนั้นเนี่ยมาใช้งานได้นะครับมันก็จะมีคุณภาพในการสร้างกล้ามเนื้อได้ดีมากๆและอีกอันหนึ่งคือเรื่องของการนอนหลับผมก็ทำคลิปของการนอนหลับให้แล้วนะครับที่ทำให้การนอนหลับเนี่ยมีประสิทธิภาพมากทางการสร้างกล้ามเนื้อและการลดไขมันนะครับผมก็เอาเทคนิคพวกนี้เนี่ยไปใช้ได้เลยนะครับเพื่อที่จะให้การสร้างกล้ามของเราเนี่ยมีคุณภาพและก็ไร้ไขมันนั่นเองนะครับผมโอเคครับทุกคนขอบคุณทุกคนที่รับชมติดตามฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์และเจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย